The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
คุณพ่อของลูกรับราชการเป็นตำรวจสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองบุรีรัมย์ คุณแม่รับราชการเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ คุณพ่อเคยเป็นนักมวยตั้งแต่อายุ10 ขวบจนถึงอายุ20 ปี สามารถต่อยชนะทุกคนที่อยู่ในรุ่นเดียวกัน คุณพ่อรักลูกเป็นพิเศษ ท่านจะสอนลูกอยู่เสมอว่าลูกผู้ชายต้องเข้มแข็ง อย่าร้องไห้ง่ายๆ ถ้าไม่ชอบเห็นลูกร้องไห้ ท่านจะดีใจมากถ้าลูกไปมีเรื่องชกต่อยกับคนอื่น และลูกเป็นฝ่ายชนะ แต่เวลาปกติคุณพ่อก็ไม่ได้ชอบไปมีเรื่องกับใคร ท่านจะสุภาพ เรียบร้อยดี ยกเว้นวันที่คุณพ่อเมาซึ่งเป็นภาพที่ลูกเห็นบ่อยๆที่คุณพ่อและเพื่อนๆของท่าน ตั้งวงดื่มเหล้ากันเป็นประจำ บางครั้งก็ชวนแม่คุณแม่ร่วมดื่มด้วย คุณพ่อเป็นทั้งนักดื่มและนักสูบบุหรี่ตัวยง เงินที่หามาได้ก็จะหมดไปกับอบายมุขเหล่านี้ แล้วพอคุณพ่อเมาได้ที่บ้านก็จะกลายเป็นนรกทันที คุณแม่ต้องเป็นกระโถนรองรับน้ำมูกน้ำลายรองรับอารมณ์ของคุณพ่อนี่เห็นไหมจ๊ะ เนี่ยน้ำเมาดีตรงไหนและใครรับผิดชอบ ครั้งหนึ่งคุณพ่อเมามาตบหน้าคุณแม่อย่างแรง ต่อยซ้ายจนคุณแม่หน้าบวมนี่ รู้สึกสงสารคุณแม่มากที่เจ็บ เสียจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่สีหน้าซีดสลด ปี 2543พ่อป่วยหนักร่างกายไม่มีเรี่ยวแรง รักษาตัวที่โรงพยาบาล2 เดือนจนอาการดีขึ้น สามารถกลับมาอยู่ที่บ้านได้ แต่ก็มีอาการหลงหลงลืมลืมแล้วก็ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรง จนกระทั่งวันที่ 25 กันยายน 2548 ท่านก็ได้จากพวกเราไป ซึ่งก่อนที่ท่านจะสิ้นใจนั้น ท่านหายใจไม่ออก แล้วก็มีน้ำตาไหลแทน ตอนที่คุณพ่อยังอยู่คุณแม่และลูกๆพยายามขอให้พ่อเลิกดื่มเหล้า จะได้อยู่กับครอบครัวไปนานๆแต่พ่อปฏิเสธมาตลอด บอกว่าพ่อยังไม่ตายขอดื่มต่อ เพราะอะไรลูกรู้ไหม เพราะเขาบอกว่าพ่อจะอยู่ได้อายุถึง80ทีเดียว แล้วเขาถึงจะเอาตัวไป ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาที่คุณพ่อเอ่ยนั่นคือใคร สุดท้ายพ่อก็จากไปเมื่ออายุเพียง64 ปี ยังไม่ทันถึง80 ปีตามที่เขาบอกไว้ แต่ลูกในวัยเด็กตั้งใจศึกษาเรียน จนสามารถสอบเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ แต่ขณะเรียนในมหาลัยลูกกลับใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ นี่ตั้งวงเหล้ากับเพื่อนเป็นผลในการเรียนแย่ลงมาก ลูกกลุ้มใจมากกลัวจะเรียนไม่จบ จนเมื่อขึ้นปี 2รุ่นพี่ที่เรียนอยู่คณะเดียวกันคนหนึ่งชวนลูกเข้าชมรมพุทธ ซึ่งก็เป็นสะพานเชื่อมบุญทำให้ลูกมีโอกาสมาวัดพระธรรมกายในวันมาฆบูชาปี 2540 ต่อมาวันหนึ่งลูกได้พบแผ่นป้ายติดอยู่ที่ชมรมพุทธ มีใจความสั้นๆว่าบวชทดแทนคุณ ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชาย ลูกตัดสินใจบวชเป็นธรรมทายาทรุ่นที่ 25 ในปี 2540 นั่นเอง หลังจากบวชแล้วก็ทำให้เกิดความดีที่เกาะเกี่ยวเหนี่ยวรั้งอยู่ในหัวใจ เวลาสิกขากลับไปเรียนแล้วก็ได้ช่วยเหลืองานของชมรมพุทธอย่างสม่ำเสมอ และก็มีผลการเรียนที่ดีขึ้น เมื่อขึ้นชั้นปี 4 ก็ได้รับเลือกเป็นประธานชมรมพุทธ หลังจากเรียนจบปริญญาตรีลูกก็ได้ทำงานด้านก่อสร้าง ต้องตระเวนไปตามจังหวัดต่างๆทำให้เริ่มเหินห่างจากวัด นานๆครั้งยังจะได้มีโอกาสมาวัด และลูกก็ ไปมีแฟน จนถึงขั้นเตรียมจะสร้างเรือนหอ แต่แฟนนี่สิไม่ชอบวัดอย่างมาก พูดถึงวัดทีไรเป็นต้องทะเลาะกัน นี่ จนปี 46รุ่นพี่ที่เคยชวนลูกเข้าชมรมพุทธมาเป็นกัลยาณมิตรให้ลูกอีกครั้งหนึ่ง โดยชวนลูกกลับมาช่วยงานในวัด ลูกเนี่ยอยากกลับมาวัดมาก จึงตัดสินใจบอกแฟนว่า ผมขอเลือกอยู่เส้นทางที่อยู่แล้วสบายใจมีความสุข ถ้ารักกันจริงต้องไปด้วยกัน ให้คุณเลือกเอา แฟน ไม่ยอมเลือกทางเดียวกับลูก สุดท้ายลูกจึงตัดใจจากเธอเลิกสร้างหอเธอ กลับมาสร้างหอฉัน เรื่องมันเป็นจะอี้เนี่ย ไม่ได้สร้างหอเธอกลับมาสร้างหอฉันซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างสำคัญของวัดชิ้นแรกของลูกทีเดียว ต่อมาลูกก็รับหน้าที่ดูแลโครงการก่อสร้างกัน60 ปี ซึ่งงานนี้ลูกพบกับปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ทุ่มเท เต็มที่กับงานทั้งใจกาย บางครั้งก็ต้องอดนอนต้องอดทน ต้องปลุกเร้าทีมงานให้สู้อดทน จากการเร่งรีบทำงานไม่มีการหยุด ไม่เว้นไม่ฤดูฝน ต้องทำงานให้เสร็จทันงานพิธีต่างๆ แต่ในการที่ได้มาทำงานอยู่ในวัดครั้งนี้ เราได้ร่วมงานกับทีมงานก่อสร้าง ที่แม้เราจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ก็สามารถร่วมงานกันได้เป็นอย่างดี ลูกภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยงานเด็กคุณหลวงพ่อ และก็ยังได้อยู่ในบุญทำบุญได้อย่างต่อเนื่อง และก็ส่งบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่สม่ำเสมอ ทีมงานคนหนึ่งเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูก เขาเป็นทหารเรือ บวชธรรมทายาทมาปี 2539 เป็นคนรักบุญมาก มีความตั้งใจอยากบวชตลอดชีวิต ได้สมัครบวชธรรมทายาท แต่พอวันรุ่งขึ้นหลังจากสมัครอบรมแล้วก็มีอาการเดินไม่ได้เลย ทั้งที่ร่างกายก็แข็งแรงดีมาก มีอาการคล้ายเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งล่าง พอลุกขึ้นเดินก็จะเกิดอาการปวดทั้งตัวได้แต่นั่งนั่งนอนนอน มีอาการอย่างนี้นานนับเดือน หมอที่โรงพยาบาลบอกว่าต้องผ่าตัดเท่านั้น มีผู้นำบุญท่านหนึ่งพาไปกราบคุณยายบอกยายว่าจะบวชแล้วทำไมต้องมาเจ็บป่วยอย่างนี้ คุณยายก็บอกยายให้บวช อย่างไรอย่างไรก็บวชได้ ให้กลับบ้านไปหาหมอ แผนไทย ให้นวดสัก 2-3 วันเดี๋ยวก็จะหาย ยายบอกอย่างนี้ไม่ต้องไปผ่าตัด คำพูดประโยคนี้ฟัง ด้วยหูแล้วจดจำด้วยใจ จึงทำตามที่คุณยายบอกแล้วก็ อมิตภะหายจริงๆจึงรู้สึกอัศจรรย์ใจมากแล้วก็ได้มาบวชสมหวัง ช่วงเข้าพรรษาอยู่ได้นาน6 เดือนก็ลาสิกขา ไปสสางงานอยู่ปีหนึ่งจึงได้ลาออกจากงานแล้วก็มาช่วยงานติดตั้งองค์พระ ติดตั้งโดมน้ำมหาธรรมกายเจดีย์ทำของที่ระลึก ใช้งานร่วมสร้างประติมากรรมต่างๆที่เป็นมรดกศิลป์บนแผ่นดินธรรมแห่งนี้ เช่นประติมากรรมบูชามหาธรรมกายเจดีย์ประติมากรรมคนโท ที่เราเห็นอยู่หน้าวัดเห็นไหมจ๊ะ ทำแท่นพิมพ์พระ หลวงปู่พบสมบัติอัตบารมีที่นิพพานนี่รูปของหลวงปู่และงานประติมากรรม มยุรนาวากาศ ที่ใช้ในพิธีสลายร่างคุณยาย ซึ่งเป็นงานที่เลิศหรูหราอลังการและจำกัดในเวลา เขาได้ทุ่มเทกับงานนี้มาก ช่วงวันรอยต่อปีเก่ากับปีใหม่ปี 2543ได้อธิษฐานรับบุญมยุรนาวากาศเอาฤกษ์ชัยข้ามคืนไม่ได้พักผ่อนเลย เช้าวันรุ่งขึ้นก็ขับรถพอถึงหน้าตลาดไทย เกิด มีอารมณ์อยากหลับตอนนั้น มาตื่นอีกที ก็ถูกปลุกด้วยเสาไฟฟ้า เขาขับรถไปชนเสาไฟฟ้า ต้นใหญ่มากหักโค่นลงมารถบี้กระเด้งกระดอนไป ยางแตกทั้งสี่ล้อ อีสายไฟแรงสูงขาดมาฟาดอยู่ข้างรถพร้อมกับเสียงดังบึ้ม จึงสะดุ้งตื่นแล้วก็ระลึกนึกถึงคุณยาย <laughs> คุณยายช่วยด้วยครับ พี่เขากลัวไฟดูดจึงรีบคลานออกจากรถมานั่งอีกฝั่งหนึ่ง ดูทะเลพระเพลิงลุกโชนไหม้ท่วมทุ่งหญ้าโดยรอบประมาณ50 เมตร ดูจนเกือบจะไหม้ร้านค้าบริเวณนั้น แต่ก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิด หลังจากนี้ยังมีบุญอีกอย่างที่เพื่อนรุ่นพี่ภูมิใจมากคือรับบุญช่วยงานสลายร่างนักรบกองทัพธรรมหลายๆท่าน ที่แลรับกลับดุสิตบุรี เขาทำหน้าที่อย่างมีความสุขและมีมโนปณิธานที่จะรับใช้งานพระศาสนาสร้างบารมีตราบชีวีจะหาไม่ คำถามบุพกรรมใดแต่คุณพ่อต้องมาเป็นนักมวย สารวัตรปราบปราม การจากอาชีพนี้ส่งผลให้ร่างกายท่านไร้เรี่ยวแรงป่วยหนักต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล และเกิดอาการความจำเสื่อมหลงหลงลืมลืมใช่หรือไม่ และจะส่งผลต่อท่านในสัมปรายภพอย่างไร กรรมใดคุณพ่อจึงติดสุราและบุหรี่อย่างมาก กรรมใดที่ทำให้คุณพ่อต้องตายก่อนอายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในปัจจุบัน ท่านมีบุพกรรมที่จะต้องตายก่อนอายุขัยอย่างนี้ในชาติต่อไปหรือไม่ และท่านจะพ้นจากกรรมนี้ได้อย่างไร เขาที่คุณพ่อเอ่ยถึงเป็นใคร ก่อนสิ้นใจทำไมถึงมีน้ำตาไหลออกมา คุณพ่อตายแล้วไปไหน บุญที่ลูกได้บวชธรรมทายาท บุญที่ลูกทำแล้วอุทิศให้ท่านทุกวันคุณพ่อได้รับหรือไม่ ท่านฝากข้อความอะไรถึงคุณแม่และลูกๆบ้างครับ คุณแม่ทำกรรมใดมาจึงต้องมาทนอยู่กับคุณพ่อ และต้องมีเรื่องทะเลาะกันเสมอ บุญใดที่ทำให้คุณแม่มีลูกๆที่ตั้งใจเรียนไม่ต้องหนักใจเพราะลูกๆและก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้คุณพ่อแม่พี่ชายพี่สาวและลูกมาจากที่ใด อ๋อไม่ต้องหนักใจเพราะลูกก่อนมาเกิดลูกไม่อยากคิดใดมีสายบุญร่วมกันมาหรือไม่ บุญใดทำให้ลูกได้บวชธรรมทายาทและได้เป็นประธานชมรมพุทธ บุญนี้จะส่งผลอย่างไรต่อลูกครับ กรรมใดที่ทำให้ลูกต้องหลงทางผิดพลาดทางโลกไปบ้างในช่วงเรียนปีหนึ่ง และต้องห่างวัดไปหลังเรียนจบ บุญใดทำให้พบกัลยาณมิตรมีโอกาสกลับไปช่วยงานก่อสร้างในวัดเริ่มกับทีมงาน กรรมใดทำให้เพื่อนรุ่นพี่ต้องเดินไม่ได้ก่อนที่จะบวช ยายจารย์นั้นช่วยหายได้อย่างไร พี่ท่านคนนี้เคยทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาอย่างไร บุญในท้ายเพื่อนรุ่นพี่ได้มีโอกาสมาบวชอบรมธรรมทายาทและก็ได้มาช่วยงานวัดตลอดมา คุณยายได้มาช่วยเพื่อนรุ่นพี่รอดชีวิตตอนประสบอุบัติเหตุ รถชนเสาไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือไม่ เหตุใดครั้งแรกเอ็กซเรย์พบกระดูกหัก6ซี่ แต่พอพัก 2-3 วันไปเอ็กซเรย์ใหม่กลับปกติ ลูกและทีมงานได้มีส่วนร่วมในการสร้างราชรถจักรแก้ว และเสลียงเพื่ออัญเชิญรูปหล่อทองคำหลวงปู่ อีกทั้งยังได้ทำหน้าที่อัญเชิญรูปหล่อทองคำหลวงปู่ ไปเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ด้วย บุญนี้จะส่งผลต่อลูกและทีมงานอย่างไร ลูกและทีมงานก่อสร้างเคยทำบุญอะไรร่วมกันมา จึงได้มาพบกันและได้ร่วมงานกันอีกในชาตินี้ บุญจากการร่วมก่อสร้างอาคารสำคัญของวัด จะส่งผลต่อทีมงานอย่างไรบ้าง ตัวลูกมาจากดุสิตบุรีวงมนพิเศษหรือไม่ มาไม่มาไม่สำคัญสำคัญกลับไปได้แล้วกัน ในชาตินี้ลูกและทีมงานก่อสร้างปรารถนาจะบวชอุทิศชีวิต จะมีบุญบวชตลอดชีวิตไหมครับ เหตุใดอาคารภาวนา60 ปีมหาธรรมกายเจดีย์และมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี ถึงมีรูปทรงแบบนี้ และเป็นรูปทรงเดียวกันหมด นั่นน่ะสิ เพราะเหตุใดจึงต้องสร้างทั้งสามหลังให้มีรูปทรงเหมือนกัน มีความเชื่อมโยงอย่างไรกับวิชาธรรมกายบ้างครับ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณพ่อต้องมาเป็นนักมวย เพราะในอดีตท่านชอบมีนิสัยต่อสู้มีศิลปะในการใช้อาวุธต่างๆติดตัวมา ส่วนการเป็นสารวัตรปราบปรามก็เป็นเรื่องการประกอบอาชีพในปัจจุบันจ้ะ ร่างกายท่านไร้เรี่ยวแรงป่วยหนักต้องเข้าโรงพยาบาลและความจำเสื่อมเพราะ กรรมชกต่อยและดื่มสุราทั้งในอดีตและปัจจุบันนำมาส่งผลจ้ะ ท่านติดบุหรี่และดื่มสุราและตายในวัยที่ไม่ถึงอายุขัยเฉลี่ยมนุษย์ยุคปัจจุบันเพราะ กรรมในอดีตที่คบคนพาล จึงทำให้ติดนิสัยดื่มสุราสูบบุหรี่ รวมกับฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มและกรรมที่เคยทำร้ายคนจนตายในอดีตมันส่งผลจ้ะ การนี้เป็นอาจินกรรมของท่านดังนั้น ก็ยังคงติดไปในภพเบื้องหน้าจ้ะ ท่านจะแก้ไขก็ต้องแก้ด้วยตัวท่านเองในภพชาติต่อไป เขาถึงคุณพ่อเอ่ยถึงคือ หมอดูที่พยากรณ์ท่านเอาไว้ว่าท่านจะตายตอนนั้น ส่วนเขาหลังหมอดูหมายถึง ยมบาลถูกต้องจ้ะ จะมาเอาตัวไปจ้ะ น้ำตาไหลก่อนตายเพราะ ท่านเห็นภาพกรรมไม่ดีที่ท่านทำเอาไว้ ท่านจึงเสียใจในการกระทำเหล่านั้นและใจกำหมองด้วย แต่แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลกของมหานรกขุมห้า เด็กกรรมเดิมสุราสูบบุหรี่เป็นอาจิน ที่ไม่ไปมหานรกเพราะได้บุญที่ได้บวชตัวลูกและบุญอื่นๆที่ลูกทำให้ แต่ก็ยังไม่พ้นวิบากกรรมกำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ มีความทุกข์ทรมานมาก ตอนนี้ท่านอยากพ้นทุกข์อย่างเดียว แล้วก็ว่าบอกว่าบาปกรรมมีจริงเชื่อแล้วเจ็บเหลือเกิน อยากพ้นจากตรงนี้ ให้ทำบุญที่ไปให้ท่านอีกบ่อยๆจ้ะ คุณแม่ต้องมาทนอยู่กับคุณพ่อและทะเลาะกันเสมอเพราะ เป็นกรรมในอดีตของคุณแม่ที่ตอนเป็นผู้ชายก็ทำอย่างนี้กับภรรยา และตอนเป็นผู้หญิงก็เคยทำกับแกล้มเลี้ยงสามีและเพื่อนสามีมารวมส่งผลจ้ะ ทำให้ได้มาเจอคุณพ่อที่ชอบ ดื่มน้ำเมาอย่างนี้แหละ แล้วก็โดนอัดโดนซ้อมไปภาพได้ดีของแม่จ้ะ คุณแม่ที่มีลูกตั้งใจเรียนและไม่ทำให้ท่านหนักใจเพราะ ท่านมีบุญที่เลี้ยงดูบิดามารดาและกตัญญูต่อบิดามารดามาส่งผล ให้มีลูกที่ดีอย่างนี้จ้ะ คือดึงดูดลูกดีๆมาเกิด คุณพ่อแม่พี่ชายพี่สาวและตัวลูกมีบุญกรรมเสมอกัน แล้วก็เคยทำร่วมกันด้วยจึงมาเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็มาเกิดก็มาจากกันคนละที่คนละทางจ้ะ เช่นบางคนก็มาจากที่สว่าง บางคนก็มาจากที่กลางๆคือสว่างไม่ค่อยมาก แต่ก็ไม่มืดจ้ะ ตัวลูกได้บวชพระธรรมทายาทและเป็นประธานชมรมพุทธเพราะ มีบุญบวชและมีบุญในการเป็นผู้นำชวนคนสร้างบุญในอดีตมาส่งผลจ้ะ บุญนี้จะส่งผลให้มีอานิสงส์โดยย่อคือบุญบวชก็จะปิดอบาย และมีสายบุญที่จะได้บวชอีกในภพเบื้องหน้ากับจะได้เป็นผู้นำคนทำความดีอีก รวมทั้งมีพวกพ้องบริวารเยอะแยะจ้ะ โดยย่อนะจ๊ะเพราะ อานิสงส์มันยาวเหลือเกินตัดเอา ลูกต้องดำเนินชีวิตผิดพลาดช่วงเรียนปีหนึ่งและห่างวัด ภายหลังจบแล้วแล้วต่อมาได้พบกัลยาณมิตรทำให้หวนคืนมาสร้างบารมีอีกเพราะ กรรมคบคนพาลยังทำให้ดำเนินชีวิตผิดพลาดและห่างวัดไปภายหลังเรียนจบจ้ะ ต่อมาบุญที่เคยสร้างมากับหมู่คณะและเคยทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นมาส่งผล ให้เจอกัลยาณมิตรที่ชักชวนให้มาสร้างบารมีร่วมกันอีกจ้ะ เพื่อนรุ่นพี่เดินไม่ได้ก่อนบวชเพราะ กรรมในอดีตที่เคยมัดขาสัตว์ส่งขายเขาฆ่า รวมกับกรรมที่เคย มัดข้าศึกคุมขังไว้ในชาติที่เป็นทหารนำมาส่งผลจ้ะ ต่อมาหายได้เพราะบุญที่เคยทำมากับหมู่คณะช่วยทั้งแรงกายแรงใจ เพื่องานพระศาสนาทั้งในอดีตและปัจจุบันมาส่งผลตัดรอนวิบากกรรมจ้ะ เคยทำบุญร่วมกับหมู่คณะมาโดยพุทธันดรที่ผ่านมา แต่เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ต่อมาก็ได้ออกบวชตามพระราชา มาบวชแล้วก็ช่วยงานเผยแผ่ปฏิสังขรณ์ดูแลซ่อมแซมอารามจนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมเห็นดวงใสๆองค์พระใสๆเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ให้ประคองตัวให้ดีอย่าประมาทในการดำเนินชีวิต ให้ประพฤติพรหมจรรย์เหมือนพุทธันดรที่ผ่านมา จะได้ไม่หลุดจากเส้นทางการสร้างบารมีจ้ะ ให้ตกหลุมรักตัวเองอย่าไปตกหลุมรักคนอื่น เพื่อนรุ่นพี่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนเสาขนาดใหญ่เพราะ บุญที่สร้างมากับหมู่คณะและบูชาทางคุณยาจารย์มาช่วยเอาไว้จ้ะ เอ็กซเรย์ครั้งแรกกระดูกหัก6ซี่ พักต่อมาอีก 2-3 วันเอ็กซเรย์ใหม่กลับปกติ เพราะความจริงกระดูกไปถึงกับหักแต่ร้าวเท่านั้น ต่อมาบุญส่งผลก็ให้กลับคืนมาเป็นปกติจ้ะ ตัวลูกและทีมงานได้มีส่วนร่วมในการสร้างราชรถจากแก้วและเสรียง เพื่อเชิญหลวงปู่ทองคำ อีกทั้งทำหน้าที่อัญเชิญหลวงปู่ทองคำด้วย จะได้อานิสงส์ได้ย่อเอาย่อๆนะจ๊ะ คือจะได้มีสายบุญติดกับหลวงปู่ จะได้เกิดในตระกูลสูงด้วยบุญที่ยกย่องเชิดชูผู้คนพบวิชาธรรมกาย จะมีเทวรสและสมบัติอันเป็นทิพย์ติดตัวไป อีกทั้งมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมจ้ะ ที่ลูกและทีมงานก่อสร้างได้มาร่วมงานในบุญในชาตินี้นั้น ก็เคยสร้างบุญร่วมกันมากับหมู่คณะ โดยพุทธันดรที่ผ่านมาทุกคนได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช อยู่ในหน่วยงานโยธาธิการจ้ะ บุญที่เกิดจากการร่วมก่อสร้างอาคารสำคัญของวัดจะมีอานิสงส์โดยย่อคือ จะได้สมบัติทั้งสามเช่นรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ และมีส่วนในการที่ทุกคนได้มาใช้อาคารดังกล่าวสร้างบุญเป็นต้นจ้ะ ที่ทุกคนมาใช้ในการทำภาวนานะ ทั้งทีมก็มีบุญบวชตลอดชีวิต แต่บางคนพุทธันดรที่ผ่านมาก็ไปเสียเวลากับการมีครอบครัวก่อนทำให้มาบวชช้า แต่ในชาตินี้ก็จะได้ไปเสียเวลาเลยให้ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ และตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ดีให้เข้าถึงดวงใสๆของพระใสๆเอาตัวรอดกล่าวดุสิตบุรีให้ได้เหมือนพุทธันดรที่ผ่านมาจ้ะ อาคารภาวนา60 ปีมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี มหาธรรมกายเจดีย์ที่มีรูปทรงอย่างนี้นั้น ก็เป็นรูปทรงพิเศษที่ตัดบางส่วนออกให้เหมาะสมกับโลกนี้ โดยชะลอจากแดนไกลที่ไม่เคยมีใครไปถึงนอกจากผู้มีธาตุธรรมพิเศษจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.